คุณผู้ชมครับวันนี้เป็น อี พี พิเศษอีกแล้ว วันนี้เราจะไปสวัสดีปีใหม่กับอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา เขียนยันสวยที่สุดในโลก ผมไม่ได้บอกอาจารย์ขึ้นมาอย่างนี้เลย อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีอันนี้เก็บมาจากสวนกบเกือบ รอกินส้มตำอาจารย์ดีกว่า ทุกคนจะรู้ว่าอาจารย์เป็นคนที่เขียนยันสวย แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ อาจารย์ทำหมูมองโกให้กินนี่ดูดูหน้าตาครับคุณผู้ชม ทำง่ายๆ
ลองซดน้ำดู
ครับ
ต้องซดแบบมองโกนะ เนี่ยตัวมองโก
พูดแบบมองโกขึ้นสมองเลยวะ
คำเตือน ภาพและเสียงในวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ซึ่งจะนำไปสู่การลอกเลียนแบบที่ก่อให้เกิดความรุนแรงได้ เด็กๆที่รับชมอยู่ควรมีผู้ปกครองคอยบอกและสั่งสอนนะจ๊ะ
โอ้กำลังเป่งๆเลยกำลังเป่งๆเลย โอ้เอาตัดออกไหมหน่วยใดเนี่ย
เอาหน่วยใดล่ะ
เอาหน่วยใดก็เอามาเลย อ่ะเออเบียดเข้ามานี่คงอยู่หน้าเอามาสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับสู่เหลือเฟือ Channel นะครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้เป็น อี พี พิเศษอีกแล้ว วันนี้เราจะไปสวัสดีปีใหม่กับอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
ครับ
นะครับ ก็คือเป็นอาจารย์ที่พวกเราเคารพแล้วก็ศรัทธา
ครับ
นะครับ ก็คือปีใหม่แล้ว เราก็ไปสวัสดีปีใหม่คนนู้นคนนี้ช่วงปีใหม่นี่ถือยังถือว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่
ครับ
เราอยู่ที่ทุ่งนานะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้กำลังจะหาของที่มีอยู่ในสวนไปฝากอาจารย์
ครับผม
มีสำใดก็เอาใส่สำนั่นแหละ
ครับครับ
คือวันนี้เราจะไปหาอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับ อาจารย์ ทุกคนคงจะรู้จักอยู่แล้ว
ครับ
อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับ เขียนยันสวยที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์ที่เมตตาพวกเรา
ครับ
อยู่ตลอด แล้ววันนี้เราเก็บของที่มีอยู่ในสวนจะไปฝากท่าน
ท่านจะกินเป็นหรือเปล่าอาจารย์
เป็นเออท่านก็เป็นคนติดดินเหมือนกัน
ที่ ครับผม
อาจารย์ไพโรจน์ก็เป็นคนติดดินเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าก็คือ วันนี้เราในทุ่งนาเราก็จะมีกบมีเขียด มี
มะละกอ
มีมะละกอประมาณนี้แหละมีกล้วยประมาณนี้แหละ เราก็จะช่วยกันตัดแล้วก็เอาไปฝากอาจารย์
ครับผม
วันนี้ก็จะมียายปุ้ย
ครับ
ยายปุ้ยก็คือมเหสีพ่อใหญ่อุบล
ครับ
เดี๋ยวจะให้ไปเก็บผัก
ครับผม
ไปเก็บผักอยู่ข้างใน
ครับ
เรียบร้อยแล้วก็เจ้าก็หาตัดกล้วยตัดอิหยังไปฝากอาจารย์เพิ่น
ครับผม
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่ สำนักมหายันรวยของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของที่มีอยู่ในสวนไปฝากอาจารย์แล้วกัน
ครับผม
โอเคไปเก็บเลยไปโอเค สำบายดีบ่ ที่เฮาบ่ได้พอกัน
เรื่องราวของเธอกับฉันยังจำได้ดี
วันนี้ต้องห่าง ห่างกันก็เพราะโรคร้าย
บ่ฮู้ว่าโดนส่ำใดสิได้พ้อกัน
โควิดสิบเก้ามันยังบ่ซา อดสา
ตอนนี้ข้าวของเราครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เนี่ยมีตามมีตามเกิดเนาะ
ครับ
อ่ะก็จะเก็บผักเอากล้วย แล้วก็มีกบอยู่ในรถตอนนี้ของบางส่วนเราเก็บขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็เหลือแค่นี้ยายปุ๋ยมัดตะคงตะไคร่ให้เรียบร้อย ไปเราจะไปแบบบ้านๆของพวกเราอย่างนี้แหละครับ ไปหาอาจารย์นะเพราะว่าเราไม่มีกระชงกระเช้าเหมือนคนอื่นเขาเนาะ
ข่อยก็มาอยากอายเพิ่นแท้
ฮะ
อยากอายไหม
อยากอายอย่าง
นี่เราไปจังซี่แล้ว
ไปอยากอายให้อย่างเขาก็ไปตามวิถีของเราไปตามวิถีของชาวบ้าน วันนี้ไปหาอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาครับไปกราบสวัสดีปีใหม่แล้วไปขอพรด้วยฮะ ปักฮวงนี่มึงจะเอามาเห็นอย่างซ้ำนี่ เอาหลายๆเดี๋ยว ขนขึ้นรถแล้วบางส่วนนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือนี่เราก็กำลังจัดแจงเพื่อที่จะไปหาอาจารย์นะครับไปไหว้ขอพรอาจารย์ในปีใหม่เนาะ
ครับผม
ไป พวกเราพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับ
ไปขึ้นรถไปเลยเจอกันที่สำนักมหายันรวยของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาครับผมไป มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับที่นี่สำนักมหายันรวยของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับมาถึงแล้วครับที่นี่ดอนเมืองเราก็ได้ข้าวของประมาณนี้เอ้ยข้าวของเอามาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน คนอื่นมาสวัสดีอาจารย์นะครับก็มีกระชงกระเช้ามาเราไม่รู้จะซื้อกระเช้ามายังไงเราก็ตามที่พวกเรามีแล้วกันเนาะ บักฮงครับพี่น้องมะละกอ
เออ
พริกเออข้าวของส้มตำนี่มีหอดกบผุนเอากบมานำด้วยพี่น้อง
กล้วย
เอากบมาด้วยมาฝากอาจารย์ไป
ไปเฝ้าไปแต่ยืนใดข่อยอยากอายคน
ไอ้ให้ยังเราเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
อายตัวเนาะบ่บ่มากก็บ่คือบ้านคือเมียงเพิ่น
บอกคือจังไรเขาไปจังสี่แหละเดี๋ยววันนี้จะลองให้อาจารย์ตำส้มตำให้กิน
โอ้ย โอ้ย
ไม่รู้ว่า อาจารย์จะว่างหรือเปล่าไม่รู้นะ
เราสิว่างบ่เนาะเนาะอาจารย์เนาะ
เออมาหล่นนะเอาข้าวของที่เรามีแหละขออนุญาตเอาประตูตรงนี้เปิด เรียบร้อย ปกติต้องมีรหัส ไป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  แม่มันนี่เอาพี่น้องไปจังสี่เลยนะครับไม่ได้บอกเพิ่นผมไม่ได้บอกอาจารย์ขึ้นมาอย่างนี้เลย
ไปอยู่บ่เนาะเนาะ
อยู่
อยู่อยู่บ่
เอาข่อยโทรมาบอกแล้ว
เย่
แต่ไม่ได้บอกว่าพวกเราจะเอาของมาอย่างนี้ <laughs> เอาไป ฟังเถอะอาจารย์อยู่ไหม เอานี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์อยู่ข้างในใช่ไหม อาจารย์อยู่ข้างใน เอามามามา มาถอดรองเท้ารองเท้า
สวัสดีลูก
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
นี่
สวัสดีครับอาจารย์
โยรัชดา
สวัสดีครับพี่โยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ
พระ
ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ
พระ อาจารย์ไม่มีกระเช้านะมีมาจากสวนอย่างนี้เลย
โอเค
อันนี้เก็บมาจากสวนกบเกือบด้วย เอาเอา เอากบมาด้วย อ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้มันกล้วย
เออกล้วยเอากล้วยกล้วย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา
ครับ
ขอบคุณครับ
มะละกอค่ะ
ครับของที่มีในสวนแล้วครับพอดีมาก็เลยบอกว่าเอ๊ะ
จะตำส้มตำนะคะให้อาจารย์ตำส้มตำให้
ได้ได้ ได้
เออ
ให้ทานเนาะ
ได้โอ้นี่ครบเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ขอ มา ขอพรปีใหม่
ครับ
โอ้ยางขึ้นบันไดซื้อกับเมื่อยไป
เมื่อย
มาขอพรปีใหม่กับอาจารย์ครับพอดีก็มีข้าวของที่นี่มาจากทุ่งนา
ครับ
ก็มาสวัสดีปีใหม่อาจารย์ด้วยแล้วก็มาขอพรด้วย ถ้า เอ่อ อยากให้อาจารย์ตำส้มตำให้กินสักครก
ได้
กำลังหิวเลยค่ะ
ได้ได้อ่าเดี๋ยวขออวยพรให้ทั้งทีมงานเลยนะ
รถติดมากเลย ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่เหลือเฟือด้วย
ครับ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีนี้ขอให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกคนเลยอ่ะไปสาธุสา
สาธุสาธุสาธุครับผม
ธุ มิกด้วยนะ
อ่าน้องนี้ด้วย
รวยๆนะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยว
โอเค เดี๋ยว
รอกินส้มตำอาจารย์ดีกว่า
โอเค โอเค
โอเคครับผม มากินส้มตำอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาครับผม
ครับ
อาจารย์เคยตำให้ผมกินครั้งหนึ่งตอนนั้นเป็นเป็นเอ่ออะไรน้ำปู
ใช่วันนี้ก็น้ำปูอีก
วันนี้มีน้ำปูอีกน้ำปูทางเหนือ
มีน้ำปูด้วยใช่
อ่ะ
ผสมอีสาน
ครับผม
เอานะเริ่มต้นเลย
ครับ
กระเทียม
กระเทียม กระเทียมใส่
อย่าใส่เยอะนะเพราะอย่าตำเยอะเลยนะแบ่งกัน
อ๋อ ได้ครับวันนี้มากันหลายคน
อ่า อ่ามากันหลายคน
อ่าอ่ะบอกคุณผู้ชมก่อนหลายคนนะครับคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับอาจารย์ดีก็คือ ทุกคนจะรู้ว่าอาจารย์เป็นคนที่เขียนยันสวยแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
ครับ
โดยเฉพาะศิลปินเนี่ยก็เยอะนะครับก็คือที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสมจิตจงจอหอสมรักคำสิงห์พี่เป็ดเชิญยิ้มพี่เด๋อดอกสะเดาหลายต่อหลายคนก็จะแวะเวียนเข้ามาหาอาจารย์
ไม่รู้สมไม่รู้สมรักจะถอนตัวหรือเปล่า
ทีนี้ <laughs> มันเอามันยังอยู่มันมันไม่ถอนมันไม่ถอนมันไม่ถอน
ยังอยู่ ยังอยู่นะ
มันไม่ถอนเดี๋ยวมันก็มาหาอาจารย์เอง อ่าเราเพื่อนพ้องน้องพี่พวกเราเองนะครับก็
ครับ
อยู่ด้วยกันวันนี้ผมได้มีโอกาสมาหาอาจารย์แล้วก็คือจริงๆตั้งใจมาจะมาขอพรปีใหม่แหละแต่ถ้าจะมาแต่ตัวมันก็ยังไงอยู่ก็เลยไปเก็บผักอยู่ที่สวนแล้วก็พากันเอามาแบบนี้มาให้อาจารย์
เยอะมากเลยผัก ผักน่ากินมากเลย
ปกติอาจารย์เป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่อาจารย์ทำกับข้าวแต่ไม่ไม่ได้
อ่า
ถ่ายสด
อ๋อ
ถ่ายทอดออกไป
อ๋อไม่ค่อยได้ถ่ายใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ได้ถ่ายแต่จริงคนชอบ
อ่ะไม่ได้ให้ดูในครกนะคือเดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จเลยแล้วดูแล้วกันว่าอาจารย์หยิบอะไรเข้าไปบ้าง
อ่า
อาจารย์ครับตอนนี้ก็คือหลังจากที่เราลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็อาจารย์พาลูกศิษย์ไป
ครับ
เขาเรียกว่ามอบโบสถ์ใช่ไหมครับ
ครับส่งมอบโบสถ์เพราะเราสร้างเสร็จแล้วใช้เวลาสร้างประมาณสองปีปลายๆเกือบสามปี
ใช่ครับ ใครที่ไปคำชะโนดนะที่เห็นโบสถ์สวยๆนั่นคืออาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาเป็นประธานสร้าง
ครับ
นะครับใช้เวลาสร้างสองปีที่คำชะโนดนะครับโบสถ์ที่คำชะโนดแม่ผมเคยพูดให้ฟังว่า
ครับ
คนเราถ้าได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารขอให้เป็นได้ส่วนร่วมส่วนหนึ่งก็ยังดี
ใช่
แต่วันนั้นอาจารย์ให้ผมได้ขึ้นไปบนเขาเรียกว่าอะไร ช่อยอดยอดฉัตรใช่ไหมไปเสียบยอดฉัตรข้างบนหุ้ยขนลุก
เสียบยอดฉัตรเลย เป็นเป็นหนึ่งในเจ็ดเลย
อืมครับผม อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูตอนตักใส่จานแล้วกัน
ใช่ ใช่
ตอนนี้เราตำไปคุยกันไปนะครับ
คุย อ่าเราเราคุยกันไป
วันนี้ผมมีกบมาด้วยนะแต่กบไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรอาจารย์บอกว่าวันนี้จะทำหมูอะไรนะอาจารย์หมูมองโกให้ผมกินด้วย
นี่ไป หมูมองโกหมูมองโก
หมูมองโกแต่เห็นเมื่อกี้ใส่ผักนะครับเราถ่ายไม่ทันครับกินส้มตำก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวคอยดูหน้าตาหมูมองโกด้วย ปกติคือมาที่นี่นะจะมาเจอ ดารานักแสดงบ่อยมากจะแวะเวียนกันเข้ามาหาอาจารย์ อ่าวันนี้เป็นคิวของผมวันนี้มายังไม่มีใคร <laughs> วันนี้ไม่มีใครเราเหมา
วันนี้เขาไป ไปถ่ายไปถ่ายกันวันนี้สมจิตไปถ่าย
อืมครับผม
เมื่อวันก่อนพี่เด๋อก็มา
อ๋อครับผม
หอมมากเลย
ใช่
เอาละตอนนี้กลิ่นมาแล้วครับกลิ่นมาแล้ว
อืม เห็นมาแล้วนะ
กลิ่นมาแล้ว ถั่วเราก็มาจากสวนนะครับ
เออ
ภาษาอีสานเอิ้นถั่วปีพี่น้องครับนี่หรือว่าถั่วแหล่
อืม
ภาคกลางเขาเรียกถั่วอะไรอาจารย์เนี่ย
ถั่วแดงไง
ฮะ
นะถั่วฝักแดงอะ เอาเอาใส่ซะหน่อยไหม
ได้ครับ
นะ
ก็ได้
อาจารย์ชอบกินหวานดีอะ
ใช่ครับ อ่าอ่า
ใส่หน่อย
นี่เห็นลูกเป้งๆอย่างนี้มันน่าตำ
ใช่ น่ากินเลยล่ะ
อาจารย์ก็คือเด็กบ้านนอกเหมือนกันเมื่อก่อนอยู่อยุธยาใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ยายา
อาจารย์คนอยุธยา
อยุธยาบางปะอินเลยคนบางปะอิน
อืม ครับ แล้วอาจารย์ตอนนี้ยันยังเขียนไม่มีคนถามผมเยอะว่าตอนนี้อาจารย์ยังรับเขียนยันอยู่ไหม
อาจารย์น่ะเลิกเขียนไปแล้วล่ะแต่ว่าเขียนให้เฉพาะลูกศิษย์ที่เคยเขียนไปแล้วมาเพิ่มขนาด
อืม อ
หรือไม่นั้นก็เอามาเขียนให้ลูกให้หลานอะไรเงี้ย
ืม อ๋อครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ รับทั่วไปแล้ว
อืม
เพราะว่าร่างกายไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรง
อ๋อ
นั่งนานไม่ค่อยได้
อืม
เขียนให้เฉพาะลูกศิษย์มันเป็นลูกศิษย์แล้วก็เป็นลูกศิษย์กันตลอดอ่ะ
อืมครับ
อาจารย์เอาหน่อยเอาหน่อยอะไรเงี้ย
อืม แล้วตอนนี้สุขภาพอาจารย์ยังแข็งแรง
อ่าแต่เดินเดินไกลๆไม่ค่อยได้
แข็งแรงดี อืม
เพราะนั่งนานสมัยก่อน
อ๋อครับ
อืม
โอ้โหตอนนี้สีสัน น่ากินมากครับสี
สี สีมันจะจะไม่เหมือนคนอื่นเขานะ
สีออกดำๆ
ใช่เพราะเป็นน้ำปู
ก็คือน้ำปูแล้วอาจารย์ใส่ปลาร้าไหม
ใช่ ใส่
อยากอ๋อจะออกกำลังจะใส่
ใช่ใส่
อืม
แต่ใส่ไม่เยอะเพราะน้ำปูเราเราเน้นน้ำปู
อืม
เน้นน้ำปู
เน้นที่น้ำปู
ใช่น้ำปลาไม่ต้องเลย
เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาแล้วก็ส้ม <laughs> หน้าตาส้มตำของอาจารย์นะครับว่าเป็นแบบไหน เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้ให้เห็น
ใช่
เดี๋ยวตอนเทออกมาก่อนว่า
อืม
บางคนบอกว่าส้มตำเนี่ยจะน่ากินก็ดูตรงสีรู้เลย
รู้เลยน้ำลายไหลเลย
แต่ตอนนี้สีโอเคใช่เลย
เตรียมจานมาสองใบสิ
จานมาจานมาจานมา
อืมเตรียมมา
แหมสีสันตอนนี้กินแต่จมูกครับ
<laughs> น้ำลายไหลแน่
กินกับผักนี่นะนี่เนี่ยผักกาดเนี่ยเก็บมาแต่สวนเลยครับเนี่ย ผักกาดให้ยายปุ้ยเก็บมาแต่สวนนี่กำลังพอกินพอดีเลย
อืม
อ่า
กรอบๆเลยค่ะ
เอามา
อ่าออมๆมา
เอาอาจารย์เหลือ
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ
ลองชิมดู
เอาอาจารย์เหลือลองชิมดู
มาลองดูลองดู
จาน
อาจารย์ผมขออนุญาตชิมนะ
เอามา
เอานี่ของอันนี้ของอาจารย์อาจารย์ก็ลองชิมดูหน่อย
<laughs> ลองดูลองดู สีสันสีสัน
สีสดสีสด
อร่อยไม่อร่อยต้องดูที่สีหน้านะครับ
อืมนี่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 
อร่อย
อืม
ยำเค็ม
ผักผักผัก
เปรี้ยวนะ ชอบกินเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวไหม
ได้ครับแต่ว่าโอเค
งั้นเติมปลาร้าหน่อยเอาไหม
ได้ครับถ้าปลาร้าหน่อยก็ดี
รสทัพพียังพอ
อืม
พอไหม
พอแล้วครับ อืม
อืมน้ำตาลตาลหน่อย
อาจารย์ครับแล้วอันนั้นตำกันเลยไหมครับ นั่น บกบกอ่ะ
บ้าดิ
เนาะ
โก้ไปสย่าง
ที่วันที่ตำ
อืมไปสย่าง
ใส่ในหมูมองโก
น้ำกัน
เอา
เอาไปทอดกระเทียมเลย
อ่ะน่าจะเรียบร้อยอาจารย์
ครับ
นะ
น่าจะพอดีครับ
<laughs> มา
สีสันน่ากินมากครับ
นี่นะนี่นะสองสองชามพอดีมั้ง
ใช่
อืม
สองจานพอดี
มาเสร็จแล้วครับส้มตำ อันนี้เป็นสูตรใส่ทั้งน้ำปลาร้าใส่ทั้งน้ำปูน้ำปูคือน้ำปู
ใช่
ทางภาคเหนือเหรอครับ
ทางภาคเหนือ นี่ลูกศิษย์เอามาให้คนที่สร้างโบสถ์อ่ะ
ทางภาคเหนือ อืม อืม
เป็นช่างเป็นช่าง
อ๋อช่าง
ใช่สองจาน
สองจานครับ
อืม
อ่านี่นี่สีสันสีสันน่ากินครับ
อันนี้อร่อยด้วยนะอันนี้อร่อยนะเพราะน้ำปูมันจะอร่อยมาก
สีสันน่ากินน่ากิน สีสันน่ากินมากครับนี่ ไปเดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะกินกันนี่คือส้มตำของอาจารย์ไพโรจน์
อ่า
รื่นวิชาครับผม วันนี้เรามีเมนูหมูมองโกด้วยนะครับนอกจากส้มตำ อาจารย์ทำหมูมองโกให้กินนี่ดูดูหน้าตาครับคุณผู้ชม ทำง่ายๆเมื่อกี้เห็นอาจารย์ใส่ผลมงผลไม้อะไรมีอะไรอยู่บนโต๊ะทิ้งลงไปนี่หมดเลย น้ำปูน้ำปลาไม่ต้องใส่ใส่แต่เกลืออย่างเดียว
ครับกับนม
กับนมนะฮะ
แล้วก็ผลไม้
เขาเรียกหมูมองโกใช่ไหมอาจารย์
หมูมองโกพวกชนเผ่าที่ตั้งเต็นท์กลางหิมะ
อืม
อืม
อ๋อ เมนูหมูมองโกนะครับเดี๋ยวเราจะให้ เดี๋ยวให้อาจารย์ตอนนี้ตอนนี้ตักน้ำซุปก่อน
เดี๋ยว ตักน้ำซุปกันนี้เอาไว้ซดกัน
อ่า
เอาไว้ซดกัน
ข้างในนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมู
ซี่โครงหมู
เป็นซี่โครงหมูแล้วก็ผักกงผักกาด ไม่รู้เมื่อกี้คืออ่ะผมพูดให้ฟังแล้วกันเมื่อกี้อยู่บนโต๊ะนะก็จะมีแอปปงแอปเปิลมีมะเขือเทศมีกระลงกระหล่ำมีอะไรใส่ลงไปหมดเลย
อ่า อ่า
เหมือนคล้ายๆต้มจับฉ่ายหรือเปล่าอาจารย์ ฮะอาจารย์เคยทำไหมเนี่ย
ไม่เคย
อ้าวไม่เคยทำเลยเหรอ
อ๋ออ๋อไอไอจับถ่ายไม่เคยแต่ไอเนี่ยเคย
อ๋ออันนี้อาจารย์เคยทำอยู่ใช่ไหม
เคยทำอยู่
วิดูเนื้อหมูมันเปื่อยเปื่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่เปื่อยเราเด้งมากเลยเพราะเราเป็นหม้อแรงดัน
อ๋อ
หม้อแรงดันนี่
ใช้หม้อแรงดันต้มนะครับแล้วก็
ใช่
สิ่งที่ท่านเห็นนี่ก็คือจะเป็นพวกผลไม้ใส่ลงไปใช้เวลาตุ๋นเวลาต้มเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนี้คือต้องหม้อแรงดัน
อ๋อต้อง
เออหม้อแรงดันถึงจะเปื่อย
อืม
นี่มีเผือกมีอะไรไหม
ใส่เผือกใส่มัน
ใช่มันจะทำให้น้ำหวาน
ผักกาดกระหล่ำใส่ลงไปหมดเลย
ใส่ลงไปน้ำหวานแน่นอน
อ่า
อ่า
ง่ายๆครับคุณผู้ชมครับก็คือ
ใช่เนี่ย
คำว่าง่ายเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะบอกให้
อืม
ก็เห็นใส่นมก็เห็นนมก็นมก็อ่า
สองแกลลอน
สองกะลอน
ใช่ครับ
กะลอนหนึ่ง
เออ
นมกะลอนหนึ่ง
อืม
นี่มีแครอทด้วยแครอท
แครอทน้ำหวาน
อืม
อืมน้ำจะหวาน
ไม่ได้ใส่ชูรสปรุงรสอะไรทั้งสิ้นนะคุณผู้ชม
ไม่ใส่เลยไม่ใส่เลย
เพลงต้องมาแล้ว
ไม่มีน้ำปรุงน้ำปลาอะไรใส่นะ
โอ้เตรียมเปิดเพลง
อ่า
ทีนี้พวกเรากำลังดูว่า
จะกินกันยังไง
กำลังเถียงกันอยู่ว่าเอ๊ะถ้าไม่ใส่ชูรสมันจะอร่อยเหรอ
อ่า
เพราะว่าคนเคยกินแต่ชูรส
อร่อย
ใช่
ใช่
อืม
เนี่ยมองโก
เขาเรียกว่าเมนูหมูมองโก
ใช่
อาจารย์ไปเห็นเมนูนี้มาจากไหนอะ
ไปดูมาเลยละ
ไปไปดูที่ไหนครับ
ไปดูใน YouTube
มาแล้วเพลงมาแล้ว
ฮะ
<laughs> ดูใน YouTube เลย
ดูใน YouTube
ใช่
อ๋อดูวิธีการทำใน YouTube แล้วก็ลองมาทำดู
ใช่ ใช่แล้วมาอร่อย
แล้วที่ต้มหม้อนี้ไม่ใช่ผมคนแรกใช่ไหมที่กิน
ไม่ไม่เรากินสองสามรอบแล้ว
อ๋อเคยทำแล้ว
อร่อยใช่
รอบแรกไม่เหลือรอบสองไม่เหลือ
อ๋อ
เกลี้ยง
รอบที่สาม
อ้าว
อ่ะลอง
มา
รอบที่สามเหลือ
ดูครับ วันนี้เราจะมาลอง
ไม่เหลือ
ชิมหมูมองโก
มองโก
อ่ะเชิญเลยครับมา
ส้มตำด้วย
แล้วก็ส้มตำของอาจารย์นะครับตอนนี้นี่เสร็จสับเรียบร้อยแบ่งกันเป็นสองจาน
อันนี้ให้ให้พี่เหลือเนี่ยถ้วยสวยหน่อย
อ๋อขอบพระคุณครับ
อ่า สมศักดิ์ศรีช่องหน่อย
ขอบคุณโอ้โหขอบคุณ
อันนี้ของพ่อใหญ่
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ขอช้อนมา
อ่ะ
อ่า
มา
นี่
ทีนี้เราจะลองมาชิมหมูมองโกแล้วก็อ่า
ขอบคุณครับ ของอาจารย์เหลือ
แล้วก็ส้มตำของอาจารย์นะครับ
ของอาจารย์เหลือขออีกขออีกอันหนึ่งครับ
นี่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 มีแล้วมีแล้ว
อ่า
อ๋อได้ครับ
อ๋อนี่
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ส้มตำผมแอบชิมไปนิดนึงละผมจะลองชิมน้ำซุปหมูมองโก
อืมลองดิพ่อใหญ่ลอง
โอ้ครับ
เอาพ่อใหญ่กินไหมเฮ้า
พ่อใหญ่ลอง
เคยกินแต่ต้มกบต้มเขียดจะลองมากินเรื่องหมูมองโกจะเคยกินปะ
เอา ใช่ เอา
บ่หรอก
โรยนี่หน่อย
อาจารย์
ผักกระเดากินแน่เด้อ
อาจารย์ผมขออนุญาตถามนิดนึง
โรยตะเดาหน่อยนะ
ถ้าสมมติไม่ใช้หมูเป็นเนื้ออย่างนี้ผมชอบเนื้อนี้ได้ไหม
ได้แต่เป็นซี่โครงติดมัน เป็นซี่โครง
อ๋อต้องเป็นซี่โครง
เป็นซี่โครง
ครับครับครับ
อืม
อ่า
ลองชิมน้ำซุปก่อน
ลองดู
สีอย่างเดียวมันเย็นเร็วอาจารย์
เยอะ
จะกินร้อน
เย็นเร็วสั่นของห้าเลย
หัวไข่พอร้อนวันนี้ก็ได้ต่อยกัน
เออ
อะไร
ได้เลยอ่ะ
หวานน่ะ
เออมันออกหวานแบบน้ำซุปจำเลย
อันนี้หมูน้อยไป
อันนี้ไม่ใส่ปรุงรสนะ
อืมไม่อะไรเลย
อ่ะ พอดีเลยกินส้มตำเผ็ดๆแล้วก็ซดน้ำนี่เข้ากัน
ครับ
แล้วก็มีหมูมองโกด้วย
ครับ
อ่ะเอาเลย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ลองดูลองดู วันนี้ถือว่า พาคุณผู้ชมมา มาเยือนอาจารย์มาเยี่ยมเยือนอาจารย์แล้วก็มาขอพรนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ได้มานั่งทานส้มตำอาจารย์ด้วย
ครับผมครับผม
อ่ะเพราะไงตำมะคุ้งพร้อมเพราะไง
เดี๋ยวก็จะลองอยู่เนี่ยสีมันผิดปกติไหม สีมันออกดำๆว่ะเป็นตาแซ่บ
สีน้ำปูเขาเรียกสีน้ำปู อืม
ประเด็ก
ประเด็กตวงเป็นแนวใดของเจ้า
ประเด็กที่เขา
เป็นไดแซ่บบ่ เป็นยังคือยังสั่นสั่น
แปลกไหม เอาจานมาใบนึง
โอ้
จานมาใบนึง
อืม
มันมันก็เป็นน้ำปูดองเหรออาจารย์เห็นว่า
น้ำปูของภาคเหนือเลยนะ พี่เหลือลองนี่ก่อน
มันแสบน้ำ
ลองหมูมองโกมองโกก่อนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุ่มให้อ่ะ
ถ้ากินต้องต้องมีท่ากินเลย
โอ้ขอบคุณครับอาจารย์
จุ่มให้แล้ว
ครับผม
แซ่บแล้ว
ลองดูลองดูหมูมองโก
อืม
จุ่มๆเงี้ย
นี่ไฟมันดับหลายรอบมันที่จริงมันสักอีกห้านาทีนะ มันจะเปื่อยยุ่ย
พอดีแล้วอาจารย์พอดีแล้ว
จริงป่ะ
พอดีแล้วครับ
ฮะ
พอดีแล้วครับ
ร้อนเนาะ
ดูนิ้วโป้งพอดีแล้วครับ
ต้องต้องกินมือนะ
ได้ได้ได้
ต้องกินมือนะ
ต้องกินมือเลย
อืม
ลองดูลองดู
เขาเสียงมองโกซะหน่อย
ไม่ได้
อืม
อร่อยไหมหวานไหม
อืม
อันนี้คือ
ไม่ได้เลย
อันนี้คือแปลกมาก
เดี๋ยวซื้อไปทำที่ทุ่งนา ง่ายมาก
ใช่
เพราะเห็นจากอาจารย์ทำ
อืม
มีอะไรก็ใส่ลงไป
อืม
มะเขือเทศ
อืม
อะไรมั่งอะมัน
อืม
แครอท
อืม
ผมว่าถ้ามันมีผักบุ้งเขาอาจจะใส่ผักบุ้งด้วยก็ได้อาจารย์
อยากใส่แล้วใส่
นะ
มันหวาน
คิดว่า
แต่ส่วนใหญ่จะใส่ผลไม้
อ๋อ
จะอร่อย
ผลไม้ที่ทุ่งนาพวกผมก็ไม่มี
ลองลองจิ้มลองจิ้มดู
ครับผมก็มีแต่มะม่วง
แต่บอกพ่อผลไม้
ผักกระเดาใส่ได้บ่
โอ้เจ้ากระไดน้อง
นี่ลองลองกินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยนะ
ได้ได้
หวาน
อืม ใช้ได้เลยหมูมองโก
แซ่บพี่น้องแซ่บเมื่อนี้ก็ถือว่ามีบุญปากภาษาอีสานเรียกมีบุญปาก
อืม
ที่ท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเลยเฮ็ดให้กินเนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ยลองซดน้ำดู
ครับ
อืม
ต้องซดแบบมองโกนะ
มีเสียง
เนี่ยซดมองโก
ซุปแบบมองโก ต้องดูดเอาด้วย
ดังๆดิดัง
สดดังๆแบบมองโกอ่ะ
ๆอ่า อ่า
เดี๋ยวอย่างเดียวว่ามีน้ำปะนะ
อืมน้ำปะนะ อ้าว
เอาแล้ว
อ้าวเอาไหมเรา
เอาตัวอาจารย์
จัดมาน้ำปานะ
จัดมาจังหน่อยเนี่ยน้ำปานะ
อืม
หวาน
เอาเอารากหรือเอาดอกครับ
นี่ยังก็ได้ครับ
สุดยอดเลย
ตัวนี้ไปซื้อแห้งมาไม่มึงฮะ
ฮะขึ้นสมองเลยวะ
ไปบอกว่ามันเย็นมันเย็นครับมันร้อน
เออมันร้อน
อืม เออ
อืม
ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเราต้องไปทำเราต้องไปทำเมนูนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็คือส้มตำของอาจารย์สุดยอดมากแล้วก็หมูมองโกผมเพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรก มองตอนที่อาจารย์ทำเหมือนแบบ
ก็ได้ไงหลินนี่ไหม
เออ
เออยี่หลีเลยอาจารย์
เหมือนเหมือน นึกแกสับสับสับใส่ลงไปหมดเลย
ใส่ลงไปแต่ที่พอมันเปื่อยออกมาดูสิ
อร่อยอร่อย
อาจารย์ผมยังไม่ลองนี่เลย
อืมลองนะ
มัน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 
อืมใช่พวกมองโกเขากินกับมัน
อืมเนี่ย
อาจารย์มองโกเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงกันไม่ใช่
เลี้ยงแพะ
เขาไม่เลี้ยงหมูไม่ใช่
เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ
ใช่เขาไม่มีหมูนะ
เนี่ยเขาใส่นมแพะ อืม
อืม อ่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชมมากินข้าวแล้วก็แวะมาขอพรอาจารย์
อืม
หลังปีใหม่มาแล้วอาจารย์ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะจะดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วนะ
ครับ มันบอกอาจารย์ว่าเออเริ่มเริ่มดีขึ้นแต่ว่าเรื่องสุขภาพแม่ก็ยังไม่ดีจะเป็นห่วงแต่แม่ตอนนี้
อืม
ก็เลยแวะเวียนมาอยากให้อาจารย์อวยพรให้
ให้แม่ด้วยเนาะ
ให้แม่ด้วยครับ
เพราะแม่เราก็เหมือนแม่ทุกคนแหละ
ครับผมครับผม
เรานับถือกัน ก็ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับผม
อยู่กับลูกหลานไปยาวๆนานเป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลาน
ครับ
นะเป็นที่พึ่งทางใจด้วยนะเป็นขวัญกำลังใจให้พวกเรา
ครับ
ขอให้หายไวๆแล้วสุขภาพแข็งแรงไวๆสาธุสาธุสาธุ
ครับ อ่ะวันนี้ไม่ใช่ให้อาจารย์อวยพรเฉพาะผมนะครับคุณผู้ชมด้วยที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับใน วาระปีใหม่ก็จะเลยปีใหม่มาหลายวันแล้วล่ะเป็นเดือนแล้วนะครับ
ยังอยู่ยังอยู่
ก็ยังอยู่ในช่วงปีใหม่อยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวปีใหม่จีนตรุษจีนเดี๋ยวตรุษไทยเมษาเนี่ยช่วงช่วงนี้คือช่วงปีใหม่หมด
อืมครับผมอยากให้อาจารย์อวยพรให้กับแฟนคลับของเหลือเฟือหน่อยครับ
อวยพรให้แฟนคลับเหลือเฟือช่องเหลือเฟือ Channel
ครับผม
นะตอนนี้ถูกปลอมเยอะไหม
เยอะเหมือนกันครับ <laughs> พวกดูดคลิปเยอะครับ
ก็ขออำนวยอวยพรให้แฟนคลับทุกท่านนะของเหลือเฟือมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้เงินทองไหลมาเทมาปีนี้ขอให้รวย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 แล้วก็มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทุกคนครับ
สาธุสาธุ ครับผม
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับ อี พี นี้ก็คือแขกรับเชิญผมก็คือท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับผมไม่เคยสักอะไรที่ไหนมีคนถามมาเยอะเอาเฉลยเลยดีกว่า มีคนถามมาเยอะว่าเนี่ยที่ข้อมือเหลือเฟือน่ะสักอะไร นี่คือยันของอาจารย์ครับ
ทั้งตัวมีอันเดียว
<laughs> สักให้เด็กมันดู
เหมือนเหมือนพี่เป็ดอะพี่เป็ดกับพี่เดอ
<laughs> นะครับวันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับสำหรับคำอวยพรแล้วก็
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อใหญ่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่รับชมใน อี พี นี้นะครับก็เดี๋ยว อี พี หน้าคอยติดตามแล้วกันว่าเราจะไปเยี่ยมเยือนใครนะครับวันนี้เราหาผักหาข้าวของที่มีในสวนนั่นแหละมาเยี่ยมเยือนอาจารย์นะครับ
ครับ
แล้วก็แวะมาขอพรอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆอย่าลืมนะครับแพลตฟอร์มนี้นะครับอย่าลืมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับก็มีเพจ YouTube TikTok ของเหลือเฟือนะครับ
ครับติดตามกันครับ
วันนี้ ครับผมอ่ะวันนี้ลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
รวยัรวยรวยรวย
บ